รวย การคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ <coughs> มาตามแนวทางพ่อจ่อยเนาะค่ะ เอฟ ซี แนวทางพ่อจ่อยนะคะเพิ่นบอกว่าโตที่มันจะถือ โตที่มันสิออกสามโตเม็ดเดียวเท่านั้นว่าสันค่ะ มาตามนัดพ่อจ่อยนัดปล่อยวันที่ยี่สิบแปดนะคะ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ แอดก็มาตามนะคะมาตาม แนวทางพ่อจ่อยให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ เบิ่งวันนี้สิข่าวสิแม่นตามที่เพิ่นบอกเพิ่นเว้าบ่เนาะค่ะเพิ่นว่า เอฟ ซี ผู้นี้แปลย่ามใดบ่เคยพลาดว่าซั่นค่ะ แปลย่ามใดถูกตลอดนะคะ อ่ะภาพสัญญาณชัดบ่เนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดกำลังพายางไปหาพ่อจ่อยนะคะก็ อาจจะภาพอาจจะ สั่นแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวไปหาพ่อจ่อยเราจะได้ตั้งกล้องให้ เอฟ ซี นะคะ
น้ามองสิได้เงินได้ทอง
พ่อใหญ่จ่อย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเลขมาน้ำเสือสินนี่แหละเนาะ
ต้องเอาไปข้างทางนะ
มานั่งทั้ง
บาง นั่งทั้งคนก็ได้ เดี๋ยวไปทั้งคนแล้ว โทษด้วยพี่น้องเลย
เพื่อนน่ะผู้บ่าวขอยอยู่ไสโอ้ปุ่นนอนอยู่หม่องเก่า
เอาเนี่ยไปอีกเกะ เข้าไปอีก
บักหู
ไปใกล้พ่อจ่อยจังได้ยินเสียง
โอ้ตัวเราบอกดังฟังชัด ดังฟังชัด
มือนี่ เม็ดเดียวหางเดียวมันบ่พ่อจ่อยมือ
เม็ดเดียวหางเดียว
โอ้ยพี่น้อง
มาแล้ว เบิกทรัพย์ก็มาเอาแล้ว
เด้อพ่อจ่อยสิเว้าสู่ฟังก่อนครับเกิดอภินิหารขึ้นอยู่เฮียนพ่อจ่อย
อืมพลาด
เนี่ยเนี่ย
เกิดอภินิหารขึ้นรถพ่อจ่อย รถคันเก่าครับ คันรถคันนี้เป็นครับ พ่อจ้อยว่าฟันธงว่าเลขตัวนี้ออกครับ
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ครับมันเป็นหยังคือ
ครับ
มันแข้งแข้ง มันแข้งแข้งลงมาพี่มันน่าสิล้มลงไปทางปุ่นครับ
ครับ
มันเป็นหยังเขาปีนเผาขึ้นมาทางพี่สันดิ
โอ้
กระจังเถอะเบิ้งมันสิแมนบ่แมนก็ กระจังเถอะเบิ้งครับกระจังเถอะเบิ้งว่า ว่าพ่อจ้อยนี่สิฝันแม่นหรือบ่แม่นคือเก่าครับ พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟังสะก่อนเด้ออันนี้แพ้เป็นแนวทางผู้ใดก็
ครับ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 เชิญครับ
ผู้ใดสนใจพ่อจ้อยก็ต้องคอยไปนำพ่อจ้อยผู้ใดบ่สนใจก็บ่เป็นหยังจังซี่ล่ะ
ฟังซื่อ
อืมฟังซื่อบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับเงินอยู่ในถุงเจ้าของครับบ่ต้องไปลงทุน คันบ่เสียพ่อจ้อยก็บ่ต้องลงทุนครับ บ่พื้นพ่อจ้อยนี่ แม่นในพ่อจ้อยก็ซื้อครับบ่ไปสร้างหยังซื้อแต่เลขอย่างเดียวครับ
ชีวิตนี่มีมีแต่เลข
เออมีแต่เลขอย่างเดียวครับคันพ่อจ้อยบ่ได้ซื้องวดนึงนี่กินข้าวนี่บ่แซ่บอยู่หลายมื้อเติบครับ บ่ซื่อๆจริงแล้วบ่มันขี้คุยครับ
คันบ่ได้ซื้อเนี่ยคันเผลอๆได้เข้าโรงโรงพยาบาลนั่นบ่พ่อจ่อย
แมนครับแมนครับ
โอ้
เฮ็ดจังได๋ก็ ให้ได้ซื้อเลขซะก่อนแม่นไปหาหมอก็ต้องไปหาซื้อเลขซะก่อนก่อนไปหาหมอครับ
ต้องเอาไว้ที่หลังไว้ก่อนติ
เออพ่อจ้อยเป็นเป็นคนจังซี่ พ่อจ้อยสิเว้าความฝันให้ฟังเทละความเทละอัน
ครับ
ว่าเลขพ่อจ้อยสิเข้าบนล่างบ่ ไปจังเถอะเบิ่งครับพ่อจ้อยนี่ว่าเลขพ่อจ้อยเข้าบนล่างครับงวดนี่ ตัวใดสิเป็นบนตัวใดสิเป็นล่างพ่อจ้อยสิบอกถูกหรือบ่ถูก ความฝันแรกนี่ ก็คือ ไปทางใหม่ครับ ถูกแน่นอนความฝันนี่ครับ พ่อจ้อยว่าฟันธงว่าถูกครับ ถูกแน่นอนคือไป พ่อจ้อยฝันนี่ย่างไปน้ำมันทางไปเห็นเห็นบักเลียดดังออกครับ อันนี้ตัวโซกของพ่อจ้อยครับ อันนี้ตัวโซกของพ่อจ้อยครับ ย่างไปพ่อจ้อยว่ามันเขาตีมันบ่แมนครับถามกับว่าบ่ได้ตี งึกหัวซื่อๆบัดนี้พ่อจ้อยก็เลยกอดคอมันมา กอดคอมันมาเบิ่งเลียดเป็นไหลปูดปูดปูดเลาะเอิกนี่แมนเบิดเลียดนี่จะเลียดอ่อยๆ พ่อจ้อยก็เลยว่าเอากูสิไปทางไม่อยู่มึงเฝ้าไปหาหมอเด้อว่าซั่น สุกหลังให้มันไป พ่อจ้อยก็เลยย่างไปน้ำหนทางล่ะไปไปเห็นคนสองคนกำลังถางป่า กำลังสีแล้วเหลือต้นเดียว แต่ว่าบ่มีไม้เป็นพ่อต้นมิแต่ไม้แห้ง พอดีพ่อจ้อยย่างไปก็ฟันปดขาดพอดีแล้วเขาก็ว่างลง บักหนึ่งมัด บักหนึ่งมัดบักหนึ่งเอาลงแล้วบักหนึ่งมัดมัดไข่มัดนั่น พ่อจ้อยเลี้ยวไปป๊าดมัน มันคือจะขักจังแน่เท่าว่าฉันเลี้ยวไปเห็นแต่มัดเบิดคู่ต้น ป่านนี้แม่นบ่อยพอดีแล้วพ่อจ้อยว่าซั่นเจ้ามาพอดีมาเฮ็ดน้ำกันเฮาว่าซั่น
ครับ
ห่วยมันสิแม่นอยู่บ่พวกเจ้าทางแล้วสิข่อยเฮ็ดน้ำ แม่นแม่นแม่นว่าซั่น พ่อจ้อยก็เลยงวกหน้าไปหามึงนึงอีกว่าแม่นเฮ็ดน้ำข่อยโลดว่าซั่น มีแต่คนใหม่ออกจากนี่คนใหม่ออกกอง ขนไม้ออกกองไว้ พ่อจ้อยมันมั่นใจตัวนี้ ก็เต็มร้อยคือกันแต่ว่า แค่เป็นแค่แนวทางครับ ผู้ใดสิไปน้ำพ่อจ้อยก็ไปครับ เลขตัวนี้ คันรถพ่อจ้อยคันนี้ล่มเลขออกครับเลขออกทันทีครับ
อืม
เลขออกตัวนี้แล้วก็บ่เพี้ยนพร้อมครับ
ตัวไหนเนาะ
เลขรถพ่อจ้อยนี่แปดหกแปดเด้อแต่ว่าตัวพ่อพ่อจ้อยสิปล่อยนี่
โอ้
ใกล้เคียงครับ
อืมใกล้เคียงกันกับรถคันนี้มันเถอะ
ใกล้เคียงกันกับรถคันนี้ครับถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งว่ามันจะเป็นตัวใดตัวที่สองนี่ก็คือพ่อกับแม่พ่อจ้อย พ่อจ้อยฝัน ฝัน ย่างไปน้ำหนทางแล้วก็ฝันว่า เด็กหน่อยได้ยินเสียงเด็กหน่อยหายพ่อจ้อยก็เลยเห็นเฮี้ยนหลังหนึ่งพ่อจ้อยเลยขึ้นไป ขึ้นไปไปเห็นพ่อกับแม่ พ่อจ้อยนี่ผู้พ่อนอนเมบครับ แม่นอนเต็งครับเมบคือกันครับเด็กน้อยนอนทั้งเทิงครับ
กับเมียคือกัน
กอดพ่อแม่ครับ วิเคราะห์เบิ้งบัดแล้วชุ่มนักตีเลขนี่มีอยู่แค่สองคนครับ ตีพ่อจ้อยตีประทับใจพ่อจ้อย
เพิ่นตีให้แล้วเรียบร้อย
ตีให้เรียบร้อยครับ แต่ตัวพ่อจ้อยมักที่สุด มันเป็นความบังเอิญของรถคันของพ่อจ้อยนี่ล่มครับ ออกไปแล้วสองงวดแล้วครับ
ที่มันล่มมันบ่ครับ
แมนครับที่มันล่มออกไปสองงวดแล้วครับ ออกไปสองงวดแล้วครับนี่เป็นงวดที่สามมันที่เฮ็ดให้พ่อจ้อยบอเท่านั้น เดี๋ยวนี้พ่อจ้อยซื้อเบิดหลายแล้วครับ เบิดหลายอาจสิได้หลายกว่างวดก้อนก็ได้ครับ
เลขรถ
อ่าพ่อจ้อยสิปล่อยให้ วดล่อใจฟังความฝันพ่อจ้อยก่อน
จ้ะตัวใดเฮือเรียกรถพอจอย
เลขรถนี่แปดหกแปดครับ
แปดหกแปด
อ่าแต่ว่าเลขแต่เลขพ่อจ้อยสิปล่อยนี่ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกันครับ
หรือว่าสิตีแปดเก้าแปดก็ได้ โอ้
อืม กระจังจะเบิ่งครับว่ามันสิอภินิหารคือจังโอปอไทยงวดนั่นบ่ครับ
อืม
อ่า ล่มบั่มเลยครับล่มลงมาหมองเก่าครับล่มลงมาทางเก่า
อืม
นาทีแข้งแข้งที่นาทีมันสิล่มลงทางแข้งครับ
โอ้
กับกระบัดล่มล่มขึ้นมาทางพี่ครับ
ล่มกลับทาง
ล่มกับทางล่มขึ้นมาทางสูงมันเป็นไปบ่ได้พ่อจ้อยว่า
บ่บ่บ่ล่มลงไปทางต่ำ
บ่ล่มลงไปทางแข้งครับรถนี่มันต้องล่มลงไปทางแข้งครับ
ทางแข้ง ครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ นี่เป็นงวดที่สามสิเสียก็ได้บ่เสียก็ได้ครับ บ่เสียก็บ่ไปแล้วพ่อจ้อยก็บ่เป็นหยังครับ แต่พ่อจ้อยเสียตัวเลขให้เบิ่งเดี๋ยวนี้แหละครับ
โอ้ตีไปแล้วเรียบร้อย เจ็ดแปดเก้าโอ้
นี่ตัวที่ว่าสิปล่อย
นี่บ่ตัวเด็ดพ่อจ้อย
แม่นครับ
ว่าแล้วตัวมือนั่นเตะแล้ว
บ่ต้องกลับครับบ่ต้องกลับฟาดมันเลยครับแปดเก้าตัวเดียว
หนึ่งแปดเก้า
ตามนี่เลยที่พ่อจ้อย
อ่าพ่อจ้อยมักหลายค้รับ
โอ ยคักบ่พี่น้องบาทนี้
หางเดียวครับ
หางเดียวอีหลีบาทนี้
หางเดียวครับ
ตัวตัว ตัวนี้ผมมากหลายครับ
แมนครับพ่อจ่อยซื้อหลายพร้อมครับ
เจ็ดแปดเก้าเน้นแปดเก้า
อ๋อที่
คันบ่ผิดอันนั้นพ่อจ่อยสิออกมาใส่เบิ้งเลยครับพ่อจ่อยซื้อเลขตัวเดียวหางเดียวครับ
อืมมาแล้ว
นี่แหละพ่อจ่อย
อ่า
รวยก็คือรวยอีหลีเนาะพ่อจ่อยเนาะถืออีหลี
แมนครับกระจังกระเบิ้งกระจังกระเบิ้งว่า ไผสิเป็นไผครับ ผู้ใดเสียก็ไปน้ำพ่อจ่อยได้ครับผู้ใดบ่เสีย
อ๋อ สมพ่อพอจอยว่ารถปีนขึ้นเทิงแปดหกมันเป็นแปดเก้า
อ่ากระจังกระเบิ้ง เพราะว่าเลขรถคันนี้ล้มย่ำใดออก แปดเก้าทุกเที่ย
อืม
สองเที่ยก็ออกสองเที่ยครับ เที่ยแรกมือเบรกหักครับอันคอรอน้อยๆหักออกก็ออกแปดเก้าครับ
ครับ ถ้าเบิ่งงวดนี้สิเป็นยังไงเนาะพ่อจ่อยเนาะ
อ่า งวดบางที่ผ่านมานั่นล้มลงมาทั้งนี้แหละบางก้างเก้านี่แหละก็ออกแปดแปดเก้าครับ
โอ้ย พระเจ้าล่มซะ
ตัวเดียวโคโลพี่น้องเอฟซีแคปหน้าจอเลยเด้อครับ
ตัวเดียวครับ ผู้ใดสิไปน้ำบ่จ้อยก็ไปครับ ผู้ใดว่าไปก็เบิ้งซื่อๆว่าขี่กุ้ยไรจังซี่ก็สร้างครับ บ่ต้อง บ่ต้องไปน้ำบ่จ้อยแล้วก็บ่ต้องลงทุนครับ เงินอยู่ในถุงเจ้าของครับ พิจารณาครับอย่าโลภอย่าหลงครับ ให้พอดีเจ้าของครับ พ่อจ้อยบอกว่าอย่าโลภอย่าหลงให้พอดีเจ้าของครับ ตามโชคตามลาภเจ้าของตามเงินตามคำครับ พ่อจ้อยบ่ได้คุ้มครับผู้ใดอยากไปก็ไปผู้ใดอยากเบิ้งซื่อๆเป็นความบันเทิงก็เบิ้งไป
ครับ
แต่ว่าพ่อจ้อยนี่บ่อยู่ซื่อๆแน่นอนขั้นเลขออกตัวนี้ บ่ต้องถามพ่อจ้อยด้วยจะว่าพ่อจ้อยขี้คุยครับ บ่ต้องถาม
บ่ต้อง บ่ต้องถามว่าได้หลายปานใดติครับ
แม่นครับบ่ต้องถามว่าได้หลายได้หลายบ่เจ้าก็คือขี้คุยแล้วเจ้าถือบ่
อ่า
อย่าถามพ่อจ้อยครับเลขออกตัวนี้ครับเลขออกภายในสามตัวนี้ละบ่ต้องถามพ่อจ้อยครับ
ครับ ภายในสามตัวนะพี่น้อง
ภายในสามตัวนี้ละนี่ละ บ่ต้องถามครับว่าพ่อจ้อยสิซื้อแบบใดบ่ซื้อแบบใด
มันมีนั่นก็มีเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าแปดเก้านะครับก็มีแค่นั้นตัวเลข
อ่า ให้ระวังครับให้ระวัง ให้ระวัง ว่ารถนี่ มันสิเฮ็ดอภินิหารอีกบ่ หรือว่ามันสิออกที่รถพ่อจ้อยเต็มเต็มหรืออาจมันสิเป็นจังซั่นก็ได้ครับ จังจะเบิ่งครับ อันนี้พ่อจ้อยความเสียของพ่อจ้อยนี่นี่เป็นงวดที่สามครับ รถพ่อจ้อยล่มครับ ก่อนเลขออกพร้อมครับ บ่แม่นว่าล่มแล้วค่อยเลขออกครับ ล่มเมื่อวานนี่ครับล่มเมื่อวานนี่พ่อจ้อยจนอึ้งครับ
จอดไว้ซื้อๆเนี่ยสิ
นี่จอดไว้วังค่อยๆนี่ครับ
โอ้
แล้วขาย่างกระจังไปทั้งเงี้ยนครับ
แทนที่
มันเป็นหยังคือลมมาทั้งคู่สาพี่ครับ
โอ้
หันละ พ่อจ้อยกับเงินคือกันครับ
ตัวเดียวโคโล
จะเบิ่งว่าเลขสิออกแปดเก้าวะครับ
แปดหกแปด
อืม เลขสิออกแปดเก้าอีหลีบ่ก็จังเถอะเบิ่งจังเถอะเบิ่ง
ค่ะ
จังเถอะเบิ่งครับ
รอเบิงเนาะพ่อจ่อยเนาะว่ามันจะออกคือพ่อ
อืม ผู้ใดสิไปนำพ่อจ่อยก็ไปผู้ใดบ่ไปก็โอ้ยเลขออกมึงนึงบ่ต้องไป สิคุยยังซั่นสิก็ก็แล้วแต่ครับ บ่ต้องถามพ่อจ่อยว่าเลขออกภายในสามตัวนี้บ่ต้องถามพ่อจ่อยว่าได้หลายหรือได้น้อยครับ
ถามมาลัก
ตัวหนักตัวหนักที่สุดก็คือแปดเก้าครับ
ลักล้านที่พอใจ
รถนั่นรถมันสิเฮ็ดให้พ่อจ่อยได้บ่เท่านั้น นี่เป็นงวดที่สามเด้อพี่น้อง เที่ยแรกเบรกหัก ออก แปดเก้าครับ เที่ยที่สองบางออกบางใดๆนี่ครับ ล่มลงทั้งนี้แหละล่งมองเก้าครับ ออกแปดเก้าอีกครับ
ครับ
อืม บัดนี้
ถ้าเบิ้งว่างวดนี้มันสิออกแปดเก้าบ่
อันเรียกความฝันดิบัดนี้
แต่เลขความฝันล่ะครับนี่เขาตีแล้วนี่
โอ้มันผันมาเข้ากันติ
อ่าบัดรถผันมาล้มบัดนี่
โอ
บังเอิญตรงกัน
้
อ่า รถผันมาล้มบัดนี่ รถล้มย่ำใดออกแปดเก้าย่ำนั่นรถคันนี้ มันเป็นทั้งสั้น หรือว่ามันสิปีนหัวปีนหางกับบ่จ้อยกับบ่รู้คือกัน
หกแปดเก้าแปดมันก็แม่นหรอกจัง
แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือบ่ล้มลงทั้งมันค่อยเห็นดิ รถแข้งแรงๆยังสิมันได้คนพลิกขึ้นมาทั้งเทิงพี่ผู้ใดไปสุกมันเห็นดิ
ครับ
แปลว่าเพิ่นบอกแล้วมันออกอยู่นี่ล่ะติ
จ้อยก็เงือดอยู่คือกันครับ เว้าบ่เสียนี่ผู้ใดเว้าบ่เสียเด้อไปเบิ่งตำราฝันครับ
ออกอยู่ท้ายรถนี่
ครับ
พ่อจ้อยบอกเลยว่าผู้ใดฝันเห็นพ่อแม่นี่ พ่อแม่ตายแล้วนี่ ไปเบิ่งตำราฝันเลยว่าพ่อจ้อยสิเป็นคนขี่ตัวปากเป็นบ่ครับเลขตัวเดียวกันครับ กับเลขความฝันพ่อจ้อยครับ
อืม
อืม
ในตำราฝันครับ
อยู่ในตำราเลยสิครับ
แน่นครับไปเบิ่งเลยเขาไปเบิ่งเลยว่าฝันว่าพ่อแม่ตายเนี่ยเปิดเบิ่งเลยครับผู้ใดมีตำราฝันเปิดเบิ่ง อย่าว่าพ่อจ้อยขี่คุยยังสั่นยังสี่ครับ
อ่าพี่น้องเอฟ ซี อยู่บ้านเปิดเบิ่งเลยเด้อครับ เปิดดูตำราได้เลยนะครับ
แน่นครับฝันว่าเห็นพ่อแม่ของเจ้าของตายแล้วนี่ เปิดเบิ่งเลยครับเขาจะเขียนบอกว่าฝันเห็นบิดามารดาตาย พ่อจ้อยนี่เนี่ย เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ครับพ่อจ้อยมั่นใจครับ
มั่นใจ
เพราะว่าอ่านตำราฝันแล้วมันดีวัตถุสิ่งทุกอย่างครับ
เจ็ดแปดเก้าสิ
แมนครับ
เลขเลี้ยง
อยู่ในตำราฝันแปดแปดเก้าครับ
อืมเลขเลี้ยงเนาะ
อ่า
เลขเลี้ยงเลขเลี้ยง
ในตำราฝัน
ครับ
เจ็ดแปดเก้า
บัดนี้เลขสองตัวกะ เก้าแปดเก้า
เท่านั้น
อ่า
เม็ดเดียวครับอีหลี
ก็พ่อจ้อยสิมั่นใจครับครับ
แขนเศร้าเมา
แล้วว่าฝันเห็นพ่อแม่นี่สิมีโชคลาภครับ เฮ็ดอีหยังสิสำเร็จครับ กระจังเถอะเบิ้งครับไม่อีกไม่กี่มือหรอก กระจังเถอะเบิ้ง ว่าแท้พ่อจ้อยนี่แห่งอยากให้มันออกมืออื่น
แขน แขนปานมกหวก
แมนครับ
พ่อจ่อยนั่นมาเอาเม็ดเดียวก็ได้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้มันสิแมนบ่แมนเฮาก็พิจารณาเบิ่งตัวเจ้าของเอง เฮาสิลงทุนนำเราบ่หรือเฮาบ่ลงก็ได้เงินอยู่ในถุงเฮาครับ
ครับ
กระจังเถอะเบิ้งครับกระจังเถอะเบิ้งว่า พ่อจ้อยสิรวยบ่งวดนี่ครับ อืมพ่อจ้อยสิรวยบ่งวดนี่ พ่อจ้อยเอาหลายครับ บอกว่าเอาหลายเลยครับ
เอาหลายแน่นอน
อ่า ซื้อเป็นก็ได้ คำมันออกอยู่ในนี่ซื้อบ่เป็นก็บ่ได้ซื้อบ่เป็นก็บ่ถือครับ
ครับมันอยู่ในนี่อยู่ในสามตัวนี่
แม่นเป็นเป็นน้ำบุญวาสนาของคนครับ อาจผู้ลางคนอาจสิซื้อตั้งแปดเก้าก็ได้ครับ ที่พ่อจ้อยวงกลมไว้ตัวเดียวแข็งๆครับ
หกแปดนั่นไม่เด้อพี่น้องหกแปด
รถพ่อจ้อยแปดหกแปดครับ
แปดหกแปด
เออครับมันเป็นบ้าครับครับมันเป็นบ้า อาจมันสิปิ้นหัวเก่าลงก็ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยว่า
แปดเก้า
เฮ็ดจังไดมันก็เป็นไปบ่ได้ดอก
แปดเก้าอันแล้วว่าสั่นแปดเก้าอันแล้วว่าสั่น
ออกแปดเก้าละ หืม
อืม
อันก็เฮ็ดจังได
คุณโกโก้ว่างวดก่อนคือเห็นว่าสี่ศูนย์ห้าว่าสั่น
เลขพ่อจ้อยบอกโลดเลขพ่อจ้อยเลขพ่อแม่พ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยไปเขาเพิ่นตีแล้วหางหนึ่งครับ ห้า สี่หนึ่งครับ ในงวดนี้ครับ
ห้าสี่หนึ่งก็มี
หาสี่หนึ่งสี่หาหนึ่ง
แมนครับ
สี่ห้าหนึ่ง
อ่า เพราะว่าของพ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยสิตีเอาแต่ความฝันของพ่อแม่นี่เขาสิตีแบบนี้ของพ่อแม่พ่อจ้อยนี่ผู้พ่อนี่เป็นนอนเมบ
อืม
แม่ก็นอนเต็ง เด็กน้อยก็นอนกอดข้อยึงทึ่งครับ
อืมห้าสี่หนึ่ง
แมนเขาไม่ได้ตีเอาผู้น้ำผู้เฒ่าครับ
ครับ
อืม
อืม เขาสิตีเอาน้ำผู้ไส้ก็ไม่ยิ่งกับเด็กน้อยเลยครับ ผู้เขาตีเล็กเก่งครับ เขาบอก นั่นแหละ นี่แหละเลขสองอันนี่แหละ ซุ่มนี่แหละ ตัวใดสิเป็นตัวเก่งก็มูหรือว่ามันสิมาทั้งสองก็ว่าบ่ได้ก็จังจะเบิ่งครับ ก็จังจะเบิ่ง
เม็ด
ว่ามันสิแมนหรือบ่แมน
สำหรับเม็ดเดียวที่พ่อจ่อยนัดมาในวันที่ยี่สิบแปดตัวใดก่อนค่ะ
แปดเก้าครับเจ็ดแปดเก้า
นี่คือสัดเจนแล้วเนาะ
แมนครับ ผู้ใดอยากลงทุนไปลงทุนครับผู้ใดบ่อยากลงทุนก็อยู่ซื่อๆบ่ต้องลงทุนโอ้ยมันบ่ออกดอกมันเขาจะออกมันนึงหันก็แล้วแต่ครับ ว่ามันสิเป็นจังได
มักไปมักมัน
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้อีกสามสี่มื้อก็ฮู้จักแล้วครับ อ่าอีกสามสี่มื้อรู้จัก
ปล่อยไปแล้วสามตัวเม็ดเดียวนัดปล่อยยี่สิบแปดสิงหาคมมาเอาแล้วเนาะค่ะ
อืม อืม ครับ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ต้องทาทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีก
อืม
เบิ่งเด้อครับพอจอยออกไปแล้วหลายช่องครับ หลายช่อง
ครับ หลายช่องเลยบ่เข้าใจที่มาเอา
อ่า แมนครับแมนครับ
เม็ดเดียวนี่
เพราะว่าหนึ่ง พอจ้อยนี่ก็ต้องปล่อยปล่อยอยู่แล้วเพราะว่า เอฟ ซี นี่
รอ
รอถ่ายอีหลี
เพิ่นรอครับเพิ่นรออยู่เลย
อืมตัวใดก็บ่ซื้อถ้าซื้อตัวนี้ ก็จักพ่อจ้อยสิวางใดหนึ่งให้ ให้คิดดีๆก่อนลงทุนครับ อันพ่อจ้อยนี่บ่ได้คิดครับ พ่อจ้อยนี่ว่าเรียกถือจ้างเดียวครับ ถือกี่ลี อ่า ก็จังเลยเบิ้งครับว่ามันถือกี่ลีบ่คือพ่อจ้อยว่าบ่ครับ
ครับ
ครับ
เลขที่เขาบนล่างครับ
งวดนี้
แมนครับ เฮาสิเอาได้บ่เอาได้ครับ เลขที่เขาบนล่างครับเลขที่เขาอยู่น้ำพอพอของพ่อจ้อยแม่ของพ่อจ้อยเด็กน้อยอันนึงครับ เลขที่เขาอยู่กองไม้ ทางไม้นี่อันนึงครับ
อืม
ตัวใดสิเป็นบนล่างตัวใดสิเป็นล่างเป็นบนครับ จะจังเถอะเบิ้ง ว่าพ่อจ้อยสิขี่คุยหรือบ่ขี่คุย พ่อจ้อยมั่นใจ ขั้นร้อยหนึ่งเต็มร้อยครับ ฟังดีๆแล้วก็ไปพิจารณาแล้วก็ลงทุนครับ หนึ่งอย่าโลภอย่าหลงครับ ขั้นโลภหลงมันบ่ดีครับ ให้พ่อกลางๆพ่อ ให้พ่อดีครับอันใดอันใดสู่พ่อดีบ่ได้จักจังครับ บ่คือพ่อจ้อยเด้พ่อจ้อยเบิดเงินครับฟาดเอาฟาดเอาครับ ตีแต่ว่าเศร้าเศร้าอย่ามาซื้ออีก
เจ้ามือจะได้เบิกมือไว้
พ่อแล้วเด้อแม่นมากก็บ่ได้นี่สิล่ะ
วานพระหามญาติ
แม่นครับ บ่แม่นว่าพ่อจ้อยขี่คุยครับ ผู้ใดสิขายพ่อจ้อยเจ้ามือมาเลยครับ ตัวนี้ตัวเดียวครับมา อ่ะ
บอกมาเลย
เออเอามาหาพ่อจ้อยเลยมาหามาขายเลยครับ
แปดเก้านี่คือ
แปดเก้าตัวเดียวนี่ครับมาเลย พ่อจ้อยบ่กลับพร้อมครับ
ไม่ต้องกลับเลย
บ่กลับเลยพ่อจ้อยบ่กลับครับ แปดเก้าเม็ดเดียวครับตรงๆครับ จังเลยเบิ้งว่ามันสิแปดเก้าบ่ครับ พ่อจ้อยเสียรถน้ำครับ พ่อจ้อยเสียรถอีดำน้ำ เพราะว่านี่เป็นงวดที่สามของมันครับ ก็จะยังเถอะเบิ้ง ว่ามันสิล่ม ถือหรือล่มผิดครับ พ่อจ้อยเสียป่านนั้นครับล่มย่ำได้ออกแปดเก้าย่ำนั่นครับ
อืม เออแมนงวดนั้นมาทายถ้ำพ่อจ้อยก็บอกว่ารถล่ม
นั่นแหละครับนั่นละงวดงวดที่สองครับ
ครับ
งวดแรกล่มอยู่บ้านม่วงจอดอยู่ทางลาดยางครับ
ก็อ้างอีกที
ออกอีกครับ
งวดแรกบ่นั่น
แมนครับพ่อจ้อยก็ได้หลายครับงวดนั้น งวดนั้น พ่อจ้อยได้อยู่ หลายแสนอยู่ครับว่าแม่นว่าขี้คุยครับหลายแสนครับ
วันนี้ผู้ใดมีตัวใดก็ค่ะลอตเตอรี่ ให้เอามาให้พ่อจ่อย
ผู้ใดผู้ใดมี แปดเก้าเนี่ยไม่พ่อจ้อยเลยครับ
เมาหมด
อืมอืมว่าแท้เจ็ดแปดเก้าตัวตรงมันแห่งดีครับท้ายมัน
ตัวรางวัลที่หนึ่ง
แมนครับก็จังจะเบิ้งครับ ว่ามันสิเป็น ว่ามันสิเป็นบนหรือล่าง อ่าผู้ผู้ตีเขาก็ตีมาสามตัวพ่อจ้อยก็จักสิวางได้พ่อจ้อยก็ต้องปล่อยออกไป
ครับ
ห้าลังเทียมันเข่าคือบางหนึ่งกันครับ
พอ เอฟ ซี เพิ่นตีมาให้แล้วตัวนี้
แมนครับผู้นี่ละตีให้พ่อจ้อยวางหัน
ที่เพิ่นถือกันที่พ่อจ้อยได้สามตัวหนึ่งหัน
แมนครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ก็อยากให้พี่น้องได้นำได้ก็คันได้ก็คันบ่มีก็จะซื้อหลายครับซื้อน้อยๆเขาบ่ทันได้เซาขายไว้หรอกเฮ็ดจังไดเขาก็บ่ทันเซาขายดอก
เขายังสิขายไปเรื่อยๆอยู่
อืมแต่ว่าจักสิซื้อได้บ่ซื้อได้ก็สิบ่ซื้อได้อยู่บ่หึอีก สามสี่ มื้อนี่
ครับ
ก็สิบ่พอหาได้อยู่บ่
บาง บางคนเขาก็ว่าอั้นแล้วเด้อว่าซั่น
อันก็บ่ซื้อหัวมันละเงินอยู่ในถุงเฮาไปซื้อปลากินครับ
ที่สบายใจ
แม่นซื้อเนี่ยมากินครับซื้อซีนหมูมากินครับ เฮาซื้อบ่ได้เด้
แม่น
เฮาซื้อตัวบ่มักบ่ได้เขาไปควบเฮาซื้อตัวบ่ถูกเฮาสิซื้อเฮ็ดหยัง
ครับ
เงินอยู่ในถุงเฮาครับไปซื้อปลามากินซื้อแนวดีๆมากิน เฮาสิมีกำลัง
ครับ
อันนี้พ่อจ้อยนี่กันว่า พ่อจ้อยเข้าไปถามเลยครับพ่อจ้อยสิถามว่าให้เท่าไหร่ ถามเจ้ามือครับ
ครับ
พ่อจ้อยว่าให้เท่าไหร่ ก็คือว่าให้ซ้ำนี่คันให้ซ้ำนี่พ่อจ้อยก็บ่ไปอีก
อืมบ่เอาบ่ไป
เชื่อ บ่ไปบ่เอาจ่ายครึ่งนึงก็บ่เอาครับ ขายแพงก็บ่เอาอีกพ่อจ้อยซื้อตัวละสิบสองบาทเท่านั้น คันหวยใต้ดินโว้คักๆจังซี่เหรอ
ครับ เอาชัดเจนโลดติ
เออ กายนั่นก็บ่ซื้ออีก
ครับ
เงินมันหายากครับ
ครับแม่น
ฮะยากคัก
เงินมันหายาก พ่อจ้อยบ่ชัดเจนเลยผู้ใดอยากลงทุนผู้ใดว่าตัวเดียวห้ามเครียด คันมันบ่เป็นหยัง คันมันเป็นหยังมากอะ ก็สิได้อยู่ได้กินได้ซื้อของไปวัดไปว่าครับผู้เฒ่า อันนี้พ่อจ้อยเว้าเรื่องจริง ฝันจริงเฮ็ดจริงทำจริงครับ เป็นเรื่องจริงทั้งหมด คันบ่ฝันนี่ก็คือบ่มีเหล็กปล่อยพ่อจ้อยครับ พ่อจ้อยบอกรถว่า ในปีนี้บ่ทันหลุดจักเที่ย
เลขเลขฝันเนาะพ่อจ่อยเนาะ
เลขฝันนี่บ่เคยหลุดจักเที่ย
สิตีถือหรือบ่ถือเท่านั้น
แม่นแต่ว่าเขามั่นใจเขาว่าเลขตัวนี้ถูกแน่นอน ผู้เขาตี
ครับ
อ่าครับพ่อจ้อยฝันคิวคือออกตัวนี้อีหลี
เพิ่นคือเพิ่นตีแม่นอีหลีเนาะ
แม่นครับ
แต่ก่อน
นี่จังไดจังมาเข้ากับรถ
คนเบิดทั่วประเทศไทยตีแตะศูนย์อย่างเดียวค่อยส้นกัน
แม่น
เขาเป็นหยังคือบ่เขาคือเป็นหยังคือบ่ตีศูนย์ พ่อจ้อยไปยืนเบิ้งมันบ่ค่อยส้นกัน
ครับ
ค่อยเอาอีหยังส้น มันเอาหัวบ่เขาว่า เขาบ่ได้ว่าแนวอื่นดิ หัวหยังล่ะ หัวหาหัวหกอะ มันเอาตัวแม่กันบ่พูดอ่ะ แปดบ่หันว่าซั่น เที่ยนี้ก็คือกัน พ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังชัดๆเลย เขาเอิ้นพ่อจ้อยไปเฮ็ดไห้นะแม่นบ่
ครับ
ไปเขาทางแล้วพอดีแม่นบ่แล้วว่า เจ้าก็คือเก้าแล้วเจ้าก็เป็นเจ็ดคือเก้าเขาว่า มัดนี่ก็เป็นแปด เอาพืชไปกองเป็นเก้า
ครับ
ชัดเจนบ่
โอ้ ชัดเจน ชัดเจน
อืมวันนี้พ่อจ้อยก็บ่ได้คิดว่าจั่งซั้นพ่อจ้อยก็ว่าเอ้า เก้าอิหยังอิหยังวะอยู่หั่นล่ะ อันนี้ก็ว่าจะสิ
เพิ่นเพิ่นตีให้แล้วก็ได้ตี
อืมบ่บ่บ่เข้าใจ
อ๋อ
ก็คือเขาเอิ้นพ่อจ้อยมันบ่ไปเฮ็ดนำจ้อยก็เจ็ดแล้วว่า
อืม
เราก็ตีแบบคุ้ยส้นกันเลย นี่ล่ะพ่อจ้อยถึงถึงบอกว่าให้เบิ่งความฝันพ่อจ้อยนำ บ่แม่นว่าสิเอาโลโลเล่ๆมาปล่อยให้ ให้พี่น้องนี่เสียเงินเสียคำ ก็ต้องตีไปนำสิล่ะ ชัดเจนแล้วผู้ใด ได้ฟังได้เห็นแล้วได้พอคลิปพ่อจ้อยออกแล้วจังสิ เฝ้าไปหาเลยครับ เฝ้าไปหาครับ ลอตเตอรี่มีเท่าไรเอามันเบิด อ่า
กวดเอากวดเอา
อ่ามันสิมีขายให้เฮาบ่ครับ
เจ็ดแปดเก้าแล้วเอาเบิด
คันเบ้าจังซี่เป็นหยังคือย่านแท้ เว้าเล่นซื่อๆกะย่าน อืมพ่อจ้อยก็อยู่บ้านค่ำพี่พุ่นผู้เขาออกอยู่พุ่นอยู่อัน ไหนล่ะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดพุ่น
วันนี้ไปร้อยเอ็ด
วันนี้หวยสัญจรย่านบ่พ่อจ้อยหวยสัญจร
อืม บ่ย่านแฮงถือกไง บ่ย่านจังเม็ด
แห้งมักมันบ่ครับ
โอ้ยแฮงมัก ออกไปไกลซะเลยแฮงหลวม เอาอีหลีออกไปไกลซะเลยแฮงหลวมแฮงถือคนหลาย
อ่ะให้พ่อจ่อยยกตัวเลขสรุปให้แต่ว่าตัวในวงกลมในกรอบคือตัวที่พ่อจ่อยนัดมารับเนาะค่ะนัดมา เอาเมื่อนี้
ตัวทั้งใต้นะตัวทั้งใต้ตัวพ่อจ้อยเน้นให้เจ็ด แปดเก้า
ค่ะ
แล้วก็เน้นแปดเก้าตัวเดียวครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยนี่ตามผู้เพิ่นตีครับ ว่าหันพ่อจ้อยก็ได้แสนกว่าครับ
สาม
หน่อยๆครับ
บ่บ่
น้อย
หน่อยๆบ่ๆครับแสนสี่ครับ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่อยากถือกก็ถือกติ
อ่า อ่าบ่แม่นบ่แม่นพ่อจ้อยเว้าเล่นครับ เอาเงินมานับใส่หน้าแม่บ้านแม่บ้านว่าเอาเงินมาจะใส่
<laughs> เจ้าได้เงินมาใส่พ่อใหญ่ติ เราจนเงิน
จนเงิดครับจนเงิดแม่บ้านของพ่อจ้อยจนเงิดครับ บ่อยากถือกระถือ เลขถืออีกงวดนี่ กระจังเถอะเบิ่ง ว่ามันสิแมนหรือบ่แมนเลขถืออีกถือคักๆ
บ่อยาก บ่อยากถือกก็ถือกอีกงวดนี้ก็ได้ติ
กระจังเถอะเบิ่ง ผู้ใดซื้อเป็นถือรถ
ๆค่ะ
ครับยิ้ม
เจ็ด แปดเก้าผู้ใดซื้อเป็นถือรถ อ่า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดเก้า
กระจังเถอะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิเว้าคิวหรือบ่คิวรถอีดำเสียอภินิหารอีกบ่ครับ
จากหน่อยนะพ่อจ้อย ครับมาแคปหน้าจอพี่น้อง
ถ้าเบิ่งรถอีดำเสียอภินิหารอีกบ่งวดนี่ คันรถอีดำเฮ็ดอภินิหารบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นครับ แปดเก้าตัวเดียวครับบ่ต้องกลับพร้อมครับ บ่ซัดซัดปานนี้ล่ะ
ชัดเจนนี่ดิ
พ่อจ้อยนี่เสียมันในรถอีดำของพ่อจ้อยครับ มันสิคือกบตีลังกาครับ
เอาไปทางคุณพ่อจ้อยไปท่านได้เห็น
มันสิคือกบตีลังกาครับ
อ่าแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับถ่ายคลิปแล้วครับ
มันสิคือกบตีลังกาคือพ่อจ้อยว่าครับ กบศูนย์ครับ อันนี้รถศูนย์ครับ
อันนี้กบศูนย์อันรถศูนย์แต่ก่อนไอ้
อ่ามันน่าสิลงทางแข้งครับ
กบศูนย์
มันเป็นหยังก็ดันขึ้นเทิงๆสินะ พ่อจ้อยก็เงือดคือกันครับ เงือดไหลครับ ให้ระวัง เลขรถพ่อจ้อยครับแปดหกแปดครับ
หนาว
ซื้อแค่น้ำทุนก็ได้เด้อ
แคปหน้าจอโอเคครับ
เอาละพ่อจ้อย เอาถ่ายคลิปแล้วพ่อจ้อย
เอาใช่คลิปพ่อจ้อยให้พ่อน เอฟ ซี ของพ่อจ้อยทุกคน ที่เบิ้งพ่อจ้อยที่เขาดูเบิ้งกดไลค์กดแชร์ให้พ่อจ้อยนี่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มีเงินหลายๆครับ ให้เงินไหลมาเทมา ให้ได้นับเงินเป๊ะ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 ครับมือวันที่หนึ่งครับ นับทุกคนครับ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยคันซื้อแปดเก้า อืมชัดเจนบ่
ชัดเจนครับ
อ่า
สามตัวเลยค่ะพ่อจ่อย
เจ็ดแปดเก้าครับคันผู้ใดซื้อตัวนี้นับเงินบัตรทุกคนครับกระจังเถอะเบิ้งครับว่าพ่อจ้อยสิเว้าจริงหรือบ่จริงความฝันของพ่อจ้อยสิเป็นจริงหรือบ่จริงครับ เอาสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
โอ้นำเงินเป๊ะเป๊ะเป๊ะเด้อเอฟ
ครับพี่น้องเอฟ
ซีเจ็ดแปด
ซี
เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะทุกคนนะเอฟ
เก้าแปดเก้านะคะ
ซี
ขอบคุณพ่อจอยและ
เก้านะครับ
ฝาก
ขอบคุณ
เฮ็ดทนอยู่